ตอนที่204ความยากจนเป็นตัวกระตุ้น หลินจือเหยียนรับตำรามาถือไว้พร้อมรอยยิ้มตำราที่ศิษย์พี่เจียงเลือกให้ต้องมีประโยชน์แน่นอนช่วงหลายวันนี้ได้อ่านตำรากับศิษย์พี่เจียงก็รู้สึกว่าตนพัฒนาขึ้นมากโดยเฉพาะด้านการเขียนบทความเขายังได้รับคำชมจากอาจารย์ด้วยการลาหยุดเพื่ออ่านตำรากับศิษย์พี่เจียงเป็นทางเลือกที่ฉลาดมาก ในบรรดาตำราของบ้านเจียงโม่หานล้วนมีการเขียนสรุปอย่างละเอียดเอาไว้ยังมีพวกบทกวีหรือบทความที่เขียนในเวลาปกติพอหลินจือเหยียนอ่านแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าได้เปิดมุมมองและเข้าใจขึ้นมาทันที ขณะที่ตระหนักได้ถึงพัฒนาการของตนเขาก็ทราบถึงช่องว่างระหว่างตนเองกับเจียงโม่หานว่ามีมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากสติปัญญาของตนยังไม่เพียงพอ ดังนั้นต้องขยันศึกษาตำรามากกว่าเดิมหากไม่ได้เป็นเพราะพี่รองทำของอร่อยให้กินทุกวันเขาก็คงเหนื่อยจนซูบผอมไปแล้ว หลินเว่ยเว่ยแย่งตำราที่พวกเขาสองคนเลือกมาถือไว้แล้วเอื้อมมือไปตบที่โต๊ะคิดเงินคำนวณว่าเป็นเงินเท่าไหร่อย่าชักช้าพวกเรารีบไปกินข้าว พนักงานร้านหนังสือมุ้ยปากอีกครั้งไปกินข้าวที่หยวนเคอหลายพวกเจ้าเนี่ยน่าหรือคุยโวไปเถิดการโอ้อวดไม่ต้องเสียเงินอยู่แล้วนี่สภาพเช่นพวกเจ้ายังไม่ทันเบียดถึงประตูของหยวนเคอหลายก็โดนไล่เยี่ยงขอทานแล้ว ทั้งหมด12ตำลึง3อีแปะพนักงานมองไปยังเจียงโม่หานซึ่งดูมีเงินมากที่สุดในบรรดา3คนนี้แล้วพูดเสียงดังลั่น เสียงเพิ่งเงียบลงหลินเว่ยเว่ยก็ตบตั๋วเงิน20ตำลึงลงบนโต๊ะโอ๊ยทันใดนั้นหลังมือของนางก็โดนพัดตี นางจึงถลึงตาใส่บัณฑิตหนุ่มด้วยความโมโหเหตุใดต้องตีนางแรงเพียงนี้มันเจ็บมากรู้หรือไม่ เจียงโม่หานดึงตั๋วเงินของนางกลับมาแล้วยัดใส่มือนางอีกครั้งจากนั้นก็หยิบเงินสดจำนวน10ตำลึงกับ3อีแปะออกมาจากกระเป๋า พนักงานเห็นมูลค่าของตั๋วเงินแล้วสีหน้าหมดความอดทนและการดูแคลนก็จางหายราวกับภาพมายาดูไม่ออกเลยแท้จริงคนมีเงินสมัยนี้ชอบทำตัวเป็นยาจก ใครจะคิดว่าเท้าเปื้อนโคลนกับบัณฑิตยากจนคนหนึ่งจะสามารถคว้าตั๋วเงิน20ตำลึงหรือเงิน10กว่าตำลึงออกมาในชั่วพริบตาเดียว หยวนเคอหลายตั้งอยู่ในพื้นที่คึกคักที่สุดของอำเภอเป่าชิงเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ทำเลทองหากทำการค้าบนถนนสายนี้ถ้าจะกล่าวว่าเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายย่อมไม่เกินจริงแต่อย่างใดแน่นอนว่าทางเท้าของถนนสายนี้ก็เป็นทำเลทองที่หาได้ยากเช่นกัน ตอนนั้นหนิงตงเซิ่งอยากใช้เส้นทางระดับสูงของอำเภอเพื่อเปิดร้านสาขา2แต่หลังจากค้นหายาวนานกว่า1เดือนเขาก็ยังหาร้านที่เปิดให้เช่าไม่เจอจึงได้แต่ถอยไปเลือกถนนด้านข้างแทน วันนี้เขาเป็นเจ้าภาพซึ่งหลินกูเหนียงไม่เคยให้โอกาสเขาเช่นนี้มาก่อนหนิงตงเซิ่งมารออยู่ที่หน้าประตูร้านหยวนเคอหลายนานแล้วก่อนที่พวกหลินนอเว่ยเว่ยจะโดนพนักงานไล่ออกไปเพราะเห็นว่าเป็นขอทานเขาก็รีบเข้าไปต้อนรับไม่อย่างนั้นอาจเกิดสถานการณ์ที่เข้าใจผิดหรือกระอักกระอ่วนได้ คุณชายทั้งหลายเชิญด้านในเชิญที่หอชุนหลานขอรับพนักงานมองการรวมตัวของกลุ่มคนประหลาดนี้ด้วยความสงสัยคุณชายในชุดสง่างามเด็กบ้านนอกในชุดเก่าโทรมบัณฑิตยากจนอีกสองคนนี้คือการรวมตัวของเทพเซียนอันใดกัน ด้วยการต้อนรับอย่างอบอุ่นตามแบบฉบับที่สืบสานกันมาพนักงานได้พาทั้งสี่คนมายังหอชุนหลานเมื่อรินชาเรียบร้อยแล้วก็ถามด้วยรอยยิ้มคุณชายทั้งหลายต้องการสั่งอาหารอะไรบ้างขอรับ หนิงตงเซิ่งเคยมาที่นี่ 2-3 ครั้งเวลาคุยธุรกิจขณะมองหลินเว่ยเว่ยแล้วเขาก็กล่าวว่าซี่โครงน้ำแดงของที่นี่รสชาติไม่เลวยังมีหมูทอดราดซอสเปรี้ยวหวานผัดหมูกรอบซี่โครงตุ๋นกะหล่ำปลีล้วนทำออกมาได้มีรสชาติดั้งเดิมทั้งสิ้น หลินเว่ยเว่ยพยักหน้าแล้วกล่าวว่าเรามากันแค่4คนไม่ต้องสั่งเยอะมากประเดี๋ยวจะสิ้นเปลืองเปล่าๆเอาเนื้อขาวและไส้กรอกเลือดตุ๋นกะหล่ำปลีหมูทอดราดซอสเปรี้ยวหวานผัดสามเซียนซี่โครงตุ๋นถั่วฝักยาวส่วนซุปแค่ซุปไข่ก็ได้แล้วอ้อเอาเกี๊ยวไส้เนื้อมาอีก1ชุด นี่ยังถือว่าไม่เยอะอีกหรือต้องทราบว่าจุดเด่นของชาวเหนืออย่างหนึ่งคือการแบ่งกันกินแค่เนื้อขาวและไส้กรอกเลือดตุ๋นกะหรี่ห่ำเมื่อตักใส่ชามก็สามารถทำให้ 2-3 คนกินจนอิ่มท้องได้แล้วทั้ง4คนนี้มีรูปร่างผอมแห้งสั่งอาหารเยอะเช่นนี้แล้วยังกล้าบอกว่าไม่สิ้นเปลืองอีกหรือ หนิงตงเซิ่งกล่าวด้วยรอยยิ้มซี่โครงน้ำแดงและกระเพาะแพะลวกมาอีกอย่างละหนึ่งหลินกูเหนียงกระเพาะแพะของร้านนี้เรียนสูตรมาจากเมืองหลวงสั่งมาสักจานเถิดพวกเราจะได้ชิมของใหม่ๆกันหน่อย อาหารที่ยกมาเป็นอย่างแรกคือเนื้อขาวและไส้กรอกเลือดตุ๋นกะหล่ำปลีหลินเว่ยเว่ยอยากชิมอาหารตะวันออกเฉียงเหนือแบบต้นตำรับมานานแล้วในชาติก่อนกว่านางจะแย่งที่ฝึกงานในพื้นที่ภูเขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายรถเพิ่งขับออกไปแค่ครึ่งทางนางก็ทะลุมิติมาอยู่ที่นี่แล้ว ตอนที่นางย้อนเวลามาก็เป็นช่วงต้นฤดูร้อนภัยแล้งรุนแรงแล้วจะมีใครในหมู่บ้านเชือดหมูเพื่อทำไส้กรอกเลือดบ้างล่ะในที่สุดนางก็มีโอกาสได้ชิมเสียที นางคีบเนื้อหมูขึ้นมากินไม่ต้องกล่าวเลยเนื้อหมูขาวๆแทรกมันราวหิมะเมื่ออยู่ในปากรสัมผัสกลมกล่อมมันแต่ไม่เลี่ยนไส้กรอกเลือดรสชาติเข้มข้นสดใหม่ละเอียดนุ่มลิ้นเมื่อรวมกับต้นหอมน้ำมันพริกกระเทียมเจียวก็ยิ่งกลมกล่อมและมีรสชาติสดชื่นกว่าเดิม อาหารจานนี้ทำได้มีรสดั้งเดิมมากหลินเว่ยเว่ยคีบไส้กรอกเลือดและเนื้อหมูอย่างละชิ้นแม้กินจนปากมันเยิ้มแล้วนางก็หยุดมือไม่ได้ หนิงตงเซิ่งแนะนำซี่โครงน้ำแดงมันทำจากกระดูกสันหลังหมูที่ตุ๋นเป็นเวลานานกระดูกสันหลังหมูที่เคี่ยวแล้วจะมีรสนุ่มละมุนเคี้ยวได้อย่างเพลิดเพลินทำให้รสชาติค้างๆอยู่ในปากไม่มีที่สิ้นสุดซี่โครงน้ำแดงจานใหญ่ถูกหลินเว่ยเว่ยกินไปคนเดียวกว่าครึ่งจาน ของอร่อยพร้อมรสชาติดั้งเดิมทำให้หลินเว่ยเว่ยมีความอยากอาหารมากกว่าปกติและผลลัพธ์ที่ได้คืออาหารที่แปดคนกินแล้วก็ยังเหลือได้หายไปจนเกลี้ยงเพราะคนทั้งสี่แน่นอนว่าผลงานส่วนใหญ่ต้องยกให้หลินเว่ยเว่ย ตอนเริ่มแรกหนิงตงเซิ่งเกตตะลึงจนอ้าปากค้างทว่าต่อมาก็เริ่มชินอย่าว่าแต่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเลยแม้แต่ชายฉกรรจ์ที่กินได้แบบหลินกูเหนียงก็มีไม่มาก เขายังกังวลว่าหลินเว่ยเว่ยจะกินจนแน่นท้องแต่พอเห็นท่าทางเฉยชาของเจียงโม่หานและหลินจือเหยียนแล้วเขาก็วางใจได้ในที่สุดตรงกันข้ามคือเขากินจนแน่นท้องเสียเองก็เวลาเห็นหลินกูเหนียงกินอะไรแม้จะเป็นคนที่ไม่อยากอาหารก็ยังกินเพิ่มได้อีกหลายคำหลินเว่ยเว่ยเช็ดมุมปากยกชาบนโต๊ะขึ้นจิบจากนั้นก็เรียกพนักงานเข้ามาเสี่ยวเอ้อมีขนมกินหลังอาหารหรือไม่ช่วยแนะนำหน่อย ขนม อยากกินขนมท่านต้องไปที่ร้านขนมร้านของเราไม่มีขอรับ พนักงานมองความเลอะเทอะบนโต๊ะแล้วดวงตาก็แทบถลนออกมา คนพวกนี้กินเก่งเหลือเกิน หลินเว่ยเว่ยส่ายหน้า เพราะพวกเจ้าคิดรอบคอบไม่พอ ลูกค้ากินข้าวเสร็จแล้วก็อยากกินขนมแก้เบื่อแม้แต่บริการขั้นพื้นฐานที่สุดพวกเจ้ายังทำไม่ได้จะทำให้ลูกค้าพอใจได้อย่างไร เจ้ามองถนนฝั่งตรงข้ามสีเริ่มปรับปรุงแล้วน่าจะเป็นร้านอาหารเหมือนกันแถมขนาดไม่เล็กด้วย หากไม่เปลี่ยนแปลงความคิดพวกเจ้าจะรักษาลูกค้าได้นานเท่าไรกันเชียว เมื่อพนักงานได้ยินถ้อยคำเช่นนี้ก็ไม่กล้ามองด้วยความดูถูกอีกต่อไปเขาเกาศีรษะแล้วฉีกยิ้มอย่างขอโทษ ท่านกล่าวได้มีเหตุผลมากขอรับทว่า เรื่องนี้ข้าตัดสินใจไม่ได้ประเดี๋ยวข้าจะไปเรียกหลงจู้มาที่นี่พวกท่านรอสักครู่ ต่อจากนั้นพนักงานก็วิ่งลงไปชั้นล่างเพื่อตามหาหลงจู้ช่วงนี้หลงจู้ก็กำลังปวดศีรษะและหัวร้อนอยู่เหมือนกันฝั่งตรงข้ามกำลังจะมีร้านอาหารเปิดใหม่และยังเชิญพ่อครัวมาจากเมืองหลวงสามารถทำอาหารได้ตั้งหลายชนิดหยวนเคอหลายอยู่ในฐานะผู้นำด้านอาหารของถนนสายนี้มาโดยตลอดคงไม่จบเห่ในมือของเขากระมัง ช่วงหลายวันมานี้หลงจู้เปรียบเสมือนที่เดินบนกระทะร้อนเขารีบคิดหากลยุทธ์จนศีรษะแทบจะล้านอยู่แล้ว